กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร จัดตั้งตามพระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร พ.ศ. 2542 เพื่อทำหน้าที่สนับสนุนและส่งเสริมการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกร ต่อมากลุ่มเกษตรกรเห็นว่าพรบฉบับนี้เน้นการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพอย่างเดียว แต่ปัญหาหนี้สินของเกษตรกรที่เป็นความเดือดร้อนเฉพาะหน้ายังไม่ได้รับการแก้ไข กลุ่มเกษตรกรต่างๆ จึงออกมาเรียกร้องให้แก้ไขพระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟู ฉบับที่ 2 เพิ่มเติม ซึ่งรัฐบาลในขณะนั้นได้ตั้งคณะกรรมการพิจารณายกร่างกฎหมายเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร และแก้ไขพรบกองทุนฟื้นฟู พ.ศ. 2542 โดยเพิ่มเนื้อหาการแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร ซึ่งร่างพรบถูกนำเข้าสู่การพิจารณาและผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎร มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2544 หลังจากกฟก.ได้ดำเนินงานควบคู่กันระหว่างการฟื้นฟูพัฒนาเกษตรกร และการแก้ไขปัญหาหนี้สิน ได้พบอุปสรรคคือการแก้ไขปัญหาหนี้สินไม่ครอบคลุมหนี้ที่ใช้บุคคลค้ำประกันทำให้กฟก.ไม่สามารถชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ที่ใช้บุคคลค้ำประกันได้ จึงมีการเสนอแก้ไขพรบกองทุนฟื้นฟู ฉบับที่ 3 เมื่อพ.ศ. 2563 โดยมีผลบังคับใช้ 23 กันยายน 2563 เป็นพรบฉบับล่าสุดสำหรับภารกิจหลักของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมี 2 ด้านดังนี้ 1. กฟก.สนับสนุนให้ความรู้ด้านเกษตรกรรม หรือกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องและสร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กรเกษตรกร เพื่อสร้างรายได้ให้เพียงพอต่อการดำรงชีพ 2. การแก้ไขหนี้สินในระบบที่นำไปใช้ในด้านเกษตรกรรม หรือเกี่ยวเนื่อง โดยสมาชิกสามารถขึ้นทะเบียนหนี้ไว้กับกองทุน ซึ่งกองทุนจะจัดการหนี้ให้เกษตรกรตามความจำเป็นเร่งด่วนเริ่มตั้งแต่การเจรจาขอผ่อนผันหรือไกล่เกลี่ยประนีประนอมหนี้ การออกหนังสือชะลอการดำเนินการทางกฎหมาย การเจรจาชำระหนี้แทน การเจรจาซื้อทรัพย์คืนให้เกษตรกร เมื่อกฟก.ชำระหนี้แทนเกษตรกรแล้ว และต่อมาเกษตรกรได้ชำระหนี้ครบตามสัญญา กฟก.จะส่งมอบหลักทรัพย์คืนแก่เกษตรกรตามที่ได้ทำสัญญาไว้ สำนักงานกองทุนฟื้นฟูอยู่ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการจำนวน 3 คณะ ได้แก่ คณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร โดยปัจจุบันมีนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน 2. คณะกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร 3. คณะกรรมการจัดการหนี้ของเกษตรกร กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มีสำนักงานใหญ่ มีสำนักกิจการสาขาภูมิภาค 4 ภาค และมีสำนักงานสาขาทั้ง 77 จังหวัด เพื่อให้บริการแก่องค์กรเกษตรกร และสมาชิกในพื้นที่ทั่วประเทศ การดำเนินงาน 23 ปี กฟก.ได้ปฏิบัติงานเต็มความสามารถ เพื่อให้บริการสมาชิกจำนวนกว่า 5,720,000 25,322 คน 56,149 องค์กรทั่วประเทศ กฟก.ได้อนุมัติโครงการฟื้นฟูอาชีพให้แก่องค์กรเกษตรกรแล้วกว่า 12,160 โครงการ เป็นเงิน 1,448,432,480 บาท 25 สตางค์ สนับสนุนงบประมาณองค์กรเกษตรกรจัดทำแผนการเรียนรู้ สร้างความรู้ความเข้าใจแนวทางการสร้างรายได้ สร้างภาคีความร่วมมือ และสร้างอาชีพแก่เกษตรกร ด้านการจัดการหนี้ กฟก.ได้แก้ไขหนี้สินให้เกษตรกร โดยการชำระหนี้แทนเกษตรกรกับสถาบันการเงินต่างๆ และซื้อทรัพย์ที่ถูกขายทอดตลาดคืนให้เกษตรกร รวมทั้งสิ้นจำนวน 32,869 ราย 32,924 บัญชี เป็นเงิน 9,160 ล้าน 30,844 บาท 66 สตางค์ สามารถรักษาที่ดินทำกินให้เกษตรกรจำนวน 25,776 แปลง เนื้อที่กว่า 177,025 ไร่ คณะกรรมการบริหารกองทุนมีเป้าหมายการบริหารงาน 2 ด้าน ด้านการฟื้นฟูอาชีพ เพื่อให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งและมีรายได้ และอีกภารกิจที่สำคัญคือ การกำกับดูแลการบริหารสำนักงานกองทุน ตลอดจนควบคุมการใช้จ่ายเงินทรัพย์สินของกองทุน และการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อสนับสนุนการฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรในระดับพื้นที่ คณะกรรมการจัดการหนี้ของเกษตรกรทำหน้าที่ในการกำหนดหลักเกณฑ์และกำกับดูแลการแก้ไขปัญหาหนี้สิน และรักษาที่ดินทำกินให้กับเกษตรกรที่เดือดร้อน โดยเฉพาะเกษตรกรที่กำลังจะถูกยึดทรัพย์ รวมทั้งการพิจารณาแก้ไขกฎระเบียบขั้นตอน และแนวทางปฏิบัติงานที่เป็นอุปสรรคต่อการแก้ไขหนี้สินของเกษตรกรก้าวต่อไปของกฟก.ยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนากองทุนฟื้นฟู ให้เป็นสถาบันหลักในการสนับสนุน การรวมกลุ่มของเกษตรกร ให้เกิดความเข้มแข็ง นำมาซึ่งการมีคุณภาพชีวิตที่ดี และส่งเสริมการพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับเกษตรกร อีกทั้งเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาองค์กรเกษตรกร และการจัดการหนี้ให้ทันต่อความเดือดร้อนตามหลักธรรมาภิบาลอย่างยั่งยืน
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร บรรเทาทุกข์ความเดือดร้อนผ่อนน้อยผ่อนนานช่วยชาวบ้านฝันดี